สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายอีกหนึ่งแปลงครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลหนองกีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่ของเราจะห่างจากถนน304ครับบริเวณสี่แยกนาดี หรือว่าตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกตลาดอุดมสุขครับ จากสี่แยกเข้าไปครับประมาณ 3.5 กิโลเมตรครับถึงแปลงของเราที่ต้องการที่จะขาย เนื้อที่ 14 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวาครับโฉนดคุดแดงนส4จ ราคาขายอยู่ที่ 750,000 บาทต่อไร่ครับพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมกบินบุรี การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ น้ำไฟพร้อมแปลงนี้ ที่แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนสาธารณประโยชน์ครับหน้ากว้างประมาณ 160 เมตร นะฮะแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้เลยนะครับ แปลงนี้สามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรมได้ครับ ซึ่งตามผังเมือง ที่แปลงนี้จะอยู่โซนสีม่วง นะอยู่ใกล้กับศูนย์อุตสาหกรรมยูด้าครับ ฝั่งตรงข้ามเลย14 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวา นะที่เรามองเห็นครับก็คือนิคมอุตสาหกรรมยูด้าครับ เนี่ยถ้าเราเข้าไปอีกครับขับเข้าไปอีกประมาณ 2 กิโลตรงนี้ฮะก็จะไปเจอนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรี ฝั่งท้ายนิคมครับ สำหรับ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหาพื้นที่ก่อสร้างโรงงาน นะก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าโกดังที่สามารถลงเครื่องจักรใหญ่ๆได้ครับลองแวะมาชมได้นะครับแปลงนี้ นะฮะแนวเขตครับ ทั้งแถบเลยนะฮะโซนนี้ครับ นะฮะจากจุดที่ธารายืนครับ นะติดถนนหน้ากว้างประมาณ160 เมตร จากตรงนี้ไปหน้านิคมกบินบุรีครับ จากตรงนี้ไปหน้านิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีครับระยะทางประมาณ5กิโลเมตร ครับฝั่งนี้ครับ เข้าไปยังท้ายนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรี แต่แปลงของเราครับ ทั้งแถบเลย ที่เสมอถนนครับ ปรับระดับเพียงนิดเดียวก็สามารถที่จะปลูกสร้างได้แล้ว14 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวาโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอนเลยครับแปลงนี้ ราคา 750,000 บาทต่อไร่นี่สามารถเจรจาต่อรองกับเจ้าของแปลงได้โดยตรงเลยครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ แปลงนี้ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ158กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ150กิโลเมตร จากตรงนี้ไป ชลบุรีครับธาราเปรียบเทียบจากหาดบางแสนระยะทางประมาณ167กิโลเมตรจากตรงนี้ขึ้นโคราชครับ ระยะทางประมาณ130กิโลเมตร นะจากตรงนี้ออกไป บริเวณทางเข้าศูนย์อุตสาหกรรมยูด้าครับระยะทางประมาณ2กิโลเมตรเนี่ยครับ แต่ถ้าลัดไปฝั่งนี้ครับก็ประมาณ1กิโลเมตร ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับ 08601ตอง856นะธารายินดีที่ปักหมุดให้ท่านเลยนะฮะแปลงนี้14 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวาครับ ตามผังเมืองอยู่โซนสีม่วงนะฮะสามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ได้นะ วันนี้ธาราพาลูกค้าทุกท่านครับเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับอยู่ใกล้ศูนย์อุตสาหกรรมยูด้า อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมกบินบุรี เนื้อที่ 14 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวาครับ ธาราพาลูกค้าทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง สนใจฝากขายที่ขายบ้านสวนครับ ลูกค้าท่านไหนครับสนใจฝากขายที่ขายบ้านขายบ้านสวนติดต่อธาราเข้ามาได้ครับ ตามไลน์ที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ เงินไหลมาเทมาลูกค้าไหลมาเทมาครับหน้าที่การงานเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ